3, 2, 1, fight!
ธุรกิจโซลูชันครับ เป็นธุรกิจที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ นะแผนออกมายุติธรรม ผมจะพาไปดู ว่าโปร่งใสขนาดไหน เราสามารถเข้าไปดู รหัสธุรกิจของคนอื่นๆได้ทุกคนที่อยู่ในโซลูชัน แค่เรากรอกหมายเลข รหัสสมาชิกตั้งแต่เลข1เป็นต้นไปจนถึง 15,000 กว่ารหัสเนี่ย แล้วเราก็กดปุ่มดูหรือปุ่มวิว เราก็สามารถเห็น ธุรกิจนั้นได้เลย ซึ่ง เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในรอบ100 ปีที่ผ่านมา ที่เราจะสามารถเข้าไปดูรหัสเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เห็นโครงสร้างเห็นรายได้ของเขาหมดเลย มันไม่เคยมีมาก่อน นี่คือความโปร่งใสที่ยอดเยี่ยมในยุคของบล็อกเชน เมื่อเราคลิกรหัสที่1เข้าไป เราจะเห็นข้อมูลเขามีรายได้เท่าไหร่ เขาสร้างองค์กรได้เท่าไหร่ เขาอยู่ star ไหน กระเป๋าของเขาคืออะไร เห็นหมดเลยครับ อยากดูรหัส 337 ก็พิมพ์เข้าไป กดวิว คุณก็จะเห็น นะ ตัวเลขรายได้ข้อมูลล่าสุด เป็นอย่างไร อยากดูรหัสล่าสุดสุดท้ายที่เพิ่งสมัคร 15,100 กว่าๆกดเข้าไปคุณก็จะเห็น ว่าสมัคร star ที่เท่าไหร่ เห็นไหมครับ ความโปร่งใสในเรื่องการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับ ที่ว่าจ่าย 100% มันจ่ายจริงเหรอ คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ หรือเรียนรู้การตรวจสอบได้ ผ่าน smart contract ซึ่งมันบันทึกไว้ในบล็อกเชน เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียด เช่นตัวอย่างนี้ กดเข้าไปตรงนี้เขาเรียกว่ารหัส hash นะครับ กดเข้าไปเราจะเห็นข้อมูลรายละเอียดของธุรกรรมตัวนี้ แสดงให้เราเห็นเลยว่าใครเป็นคน up star นี้กระเป๋าอะไร โอนเงินไปที่ Blockchain Solution เป็นจำนวนเท่าไหร่ 2,500 ดอลลาร์ นี่เกือบแสนบาทนะครับเนี่ย เมื่อโอนไปแล้ว Solution Smart Contract มันจ่ายให้ใครบ้าง มันจ่ายตามแผนไหม จ่ายตามแผนคือจ่ายให้ผู้แนะนำ 20% นี่ 500 เห็นไหม แล้วก็จ่าย multi level 20 ชั้น 20 รหัส 20 กระเป๋า จ่ายลงไปจนครบ 20 กระเป๋า แล้วก็จ่ายไปให้ กับสภาพคล่อง 10% จ่ายไปให้ชั้นที่ 1 10% และชั้นที่ 2 50% จนหมดเหลือ0 บาทตรงนี้ครับ ไม่มีเงินเหลือในระบบเลย ไอ้ที่เราคุยกันว่าจ่ายหมด 100% ถ้าตรวจสอบไม่ได้ มันจะเชื่อได้ไงครับ แต่ โซลูชันครับ เราตรวจสอบได้ตลอดเวลา